สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่านคะอ่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Podcast เล่าเรื่องในใจตอนที่สองค่ะ เอ๊ะแต่สงสัยใช่ไหมคะว่าทำไมวันนี้คนที่มาเปิดรายการไม่ใช่คุณปรางอ่าเพราะว่าครั้งนี้คนที่มารับหน้าที่ดำเนินรายการแทนก็คือแหนมนี่เองค่ะฮ่าฮ่าก็ทำไมแหนมถึงมาเปิดรายการน่ะหรอ เพราะว่าหลังจากกระแสการ์ตูนเรื่องใหม่ของคุณปรางอย่างจันทราวิปลาสออกอากาศไปแล้วสองตอนอ่าหลายคนอาจจะเคยดูมาแล้วว่า เอ๊ะที่มาที่มาของเรื่องนี้เป็นยังไงแล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเกิดอะไรขึ้นกันบ้าง แต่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 สำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูจันทราวิปลาสทั้งสองตอน ใครที่ยังไม่ได้ดูนะคะ ไปดูก่อนให้เรียบร้อยเลยสำหรับใครที่ดูแล้ว ก็เตรียมตัวรับฟัง Podcast สนุกๆประจำตอนนี้ได้เลยค่ะ และแน่นอนว่าจะขาดแขกรับเชิญไม่ได้นอกจากเจ้าของโปรเจกต์จันทราวิปลาสอย่างคุณปรางนี่เองค่ะสวัสดีค่ะคุณปราง
สว สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะปรางเอง
ดีค่ะเออเป็นไงบ้างคะการ์ตูน on air ไปแล้วสองตอนรู้สึกยังไงบ้างเอ่ย
อ่าก็ค่อนข้างรู้สึกสนุกมากเลยแล้วก็รู้สึกว่าต้องมุ่งมั่นในการทำการ์ตูนให้มากกว่าเดิมด้วยล่ะค่ะ
อ่าจากที่แหนมลองไปแอบส่องคอมเมนต์มาทั้งสองตอนทั้งทั้งสองตอนเลยนะคะ
อืม
ทุกคนดูชอบกันมากเลย
ใช่ก็ส่วนหนึ่งก็เป็นเพื่อนๆของปรางเองนะคะจากกลุ่มปิกนิกการ์ตูนซึ่งปรางเป็นสมาชิกในระบบด้วยแล้วเพื่อนๆในกลุ่มเขาก็เป็นสมาชิกด้วยแล้วทุกคนก็ชอบการ์ตูนของปรางด้วย
อ่าอย่างนี้นี่เองดีแล้วค่ะที่มีคนชื่นชอบขอให้การ์ตูนปังต่อไปเยอะๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะขอบคุณนะคะ
ค่ะอ่าสแต่ว่ามีคนสงสัยค่ะ
ค่ะ
ที่มาของชื่อจันทราวิปลาสมันมาจากไหนคะ
อาจันทราวิปลาสเหรอคะเอาจริงๆมันก็นานมาแล้วค่ะลืมไปแล้วด้วยซ้ำแต่ว่าที่คิดเอาไว้ก็คือแบบ คือเรื่องมันเริ่มมาจากว่าตัวละครของปางตัวหนึ่ง ซึ่งขอปางขอยังไม่บอกนะที่นี้ ปางจะบอกว่าเขาเกิดมาจากดวงจันทร์นะคะซึ่งจันทราวิปลาสเนี่ยมันเป็นที่มาที่ไปของโลกใบนี้โลกในจันทราวิปลาสมันเป็นที่มาของชื่อเลยนะคะ มันแต่นั้นจันทราวิปลาสก็คือชื่อของโลกของการ์ตูนเรื่องนี้นั่นเอง
อืมแล้วเรื่องราวของจันทราวิปลาสหลักๆจะเน้นไปทางพวกชีวิตประจำวันหรือว่ามีเรื่องราวอะไรอื่นๆสอดแทรกมาด้วยหรือเปล่าคะ
อ่าก็ก็จะมีทั้งชีวิตประจำวันแล้วก็ที่มันค่อนข้าง comedy แล้วก็ออกจะมีความ dark fantasy นิดหน่อยอะไรประมาณนั้นจะอย่างตอนที่สองเนี่ยก็จะมีความแฟนตาซีอยู่ด้วยที่แบบมีดอกไม้พูดได้แล้วก็มีราชินีผู้ควบคุมแมลงได้
อืมถือว่าตอนที่สองนี่คือมาแบบสดๆร้อนๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ่าแล้วก็ในส่วนของตอนแรกของจันทราวิปลาสมีการปรากฏตัวละครทั้งสามตัวอ่าซึ่งหลักๆก็จะมีอ่าน้องบลูที่เป็นน้องตัวหลักใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่าแล้วก็มีน้องวายวาย
ใช่ไว้วาย
เป็นน้องน่ารักใช่น้องวายวายแล้วก็น้องไดอินน่ารักมาก
ใช่น้องคนนี้ร่าเริง
ใช่ ใช่คนนี้น่ารักมากเลยค่ะคือชอบจริงๆเลยน้องน้องไดอิน
อ่าขอบคุณนะคะ
อ่า อ่าค่ะแล้วก็อยากรู้ว่า เอ่อทำไมอยู่ๆถึงเอาสามคนนี้มามามาแบบว่ามาอยู่ในเรื่องนี้อะคะมาอยู่มาอยู่ด้วยกันอ่าเพราะอะไร
อืม คือเรื่องมันเป็นแบบนี้อะค่ะคือเจ้าบลูเนี่ยเป็นตัวละครที่อยู่มาอยู่กับปรางสักพักหนึ่งแล้วและปรางก็อยากให้เขามีเรื่องราวของเขาแล้วประจวบเหมาะกับการที่ปรางอยากทำ YouTube พอดีปรางก็เลยเอาเจ้าบลูลงมาแต่ว่าเอาเจ้าบลูลงมามันก็เหงาเหงามันไม่มีอะไรน่าสนุกเลยก็เลยใส่เจ้าไว้วายไว้วายตอนแรกก็โผล่มาแค่การ์ตูนสั้นๆที่เขียนไม่จบเป็นเรื่องเกี่ยวกับผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งออกเดินทางไปยังที่ต่างๆแล้วอะไรประมาณนั้นนะคะแล้วมีกันแค่สองคนบลูกับไววายมันยังไม่พอก็เลยเพิ่มอีกตัวละครตัวหนึ่งไปและด้นสดขึ้นมาเป็นเจ้าไดอินนั่นแหละค่ะนั่นคือที่มาว่าทำไมสามคนนี้ถึงมาอยู่ด้วยกัน
อืม อ่าโอเคถือว่าทั้งสามคนนี้ค่อนข้างมีบุคลิกและภาพลักษณ์ที่ค่อนข้างแตกต่างไปพอสมควรเลย
ใช่ค่ะ
เคยมีแบบจำสลับตัวบ้างไหมคะว่าตัวไหนแบบเอกลักษณ์ของตัวของแต่ละคนเป็นยังไงมีแบบมีแอบจำสลับบ้างไหมคะหรือว่าอ่าทำมาบ่อยแล้วจนจำได้แล้วตัวนี้เป็นอย่างนี้ตัวนี้เป็นอย่างนี้
อยู่กับพวกเขามานานก่อนที่จะทำ YouTube มาสักพักหนึ่งก็ถือว่าจำได้แม่นเลยนะคะว่าคนไหนเป็นยังไงลักษณะยังไง
อืมแบบนี้นี่เองแต่ว่าแนมสงสัยค่ะว่าอ่าขณะที่น้องบลูกับอ่าน้องไววายเนาะ
อืม
เอ้ยใช่ไหมนะ <laughs> หรือเปล่านะ
ไว้วาย ไว้วาย
อ่า ไววายก็คือน้องตัวขาวๆเนาะใช่ไหมนะ
ใช่ค่ะ
<laughs> อาจจะมีอาจจะมีมึนๆหน่อยเพราะว่าฟังแต่ว่าดูการ์ตูนไปด้วยอาจจะลืมชื่อนิดนึงขออภัยด้วย
ไม่เป็นไรค่ะ
ทำไมน้อง <laughs> ทำไมน้องไววายน้องไม่มีสีอยากรู้ตรงนี้
เดี๋ยวมันจะมีเรื่องราวในอนาคตเกี่ยวกับไว้วายตรงนี้นะคะแต่ว่าคนอื่นเขาจะมองแต่โดยรวมๆแล้วก็คือคนคนทั่วไปเขาจะมองว่าไว้วายเป็นคนสวยนะคะแบบสวยมากๆเลย
อืมเป็นคนเป็นคนที่สวยสวยแบบขาวสะอาด
ใช่แบบ
ใช่อุ๊ย
เหมือนจะมองเหมือนหลายๆคนเขาจะมองไว้วายว่าแบบสวยที่สุดใน beauty standard ในสายตาของเขาอะไรประมาณนั้นแต่ปางจะบอกแค่นี้ล่ะค่ะ
อืมก็คือใครที่ชื่นชอบน้องไว้วายนะคะแล้วอยากรู้อยากรู้จักน้องเพิ่มเติมก็ติดตามกันดู
ใช่แล้ว
อ่าแล้วอยากรู้ค่ะว่าน้องสาวคนนี้คือตอนนี้ทั้งสามคนอยู่บนเรือกันใช่ไหมคะเท่าที่แบบเห็นมา
ใช่แล้วค่ะอยู่บนเรือค่ะ
โอ้บอกได้คะเป็นเรืออะไรเรือยอชต์เรือประมงเรือ <laughs>
อ๋อ ก็ต้องประมาณว่าเป็นเรือยอชต์ที่มี เอ ไอ นะคะ ก็ถ้าดูตอนที่สองก็จะเห็นว่าคุยกับ เอ ไอ อยู่ขนาด เอ ไอ ก็ยังจนปัญญากับความแบบไม่มีอะไรจะทำทำอะไรไม่ได้ของไอ้สามตัวนี้
อ๋อโอ้เห็นชัดมากเลยค่ะตอนที่หาวิธีทำอาหารหาวิธีหาเสบียง
ใช
พอเขาแนะนำไปก็ก็เหมือนต้อนคำถามจนมุมรู้สึกรู้สึกสงสารน้องน้องเรือมากเลยค่ะ
่ <laughs> ใช่
แล้วทำมาสองตอนแล้วอ่าเราเห็น feedback feedback จากคนดูว่าอยากให้พัฒนางานอยากชมผลงานตอนต่อไปเรารู้สึกยังไงเรามีแรงในการทำการ์ตูนมากขึ้นไปอีกไหมคะ
มีแรงทำการ์ตูนมากขึ้นไปอีกค่ะ แต่ว่าคิดว่าเพื่อไม่ให้แบบไปชนกับงาน thesis กับงานมหาลัยก็จะทำมาทุกสัปดาห์แต่จะทำลดจาก แปด นาที เหลืออาจจะเหลือแค่ สี่ถึงห้า นาทีนะคะ เพื่อเพื่อเป็นการประหยัดแรงด้วย และเพื่อสร้างความเคยชินของกล้ามเนื้อความจำ muscle memory
อืมก็คือจะลดเวลาของแอนิเมชันให้สั้นลงเพื่อที่ว่าจะเอาเวลาอื่นไปทำงานอื่นด้วยใช่หรือเปล่าคะ
ใช่เลยค่ะ
อ่าแล้วทีนี้อ่าเราจะมาพูดถึงตอนแรกกันก่อนจันทราวิปลาสตอนแรกอยากรู้ว่าตอนแรกที่ทั้งสามคนนั้นเล่นเกมกันคือพวกเขาเล่นบอร์ดเกมกันใช่หรือเปล่าเอ่ย
ค่ะ อ่าไม่ใช่นะคะ แต่ว่าเป็นเล่นเกมกันโดยใช้โฮโลแกรมของเจ้าคอมบนเรือนะคะ
อืมเข้าใจแล้วเพราะว่าตอนแรกที่ดูกันก็เข้าใจว่าเออเล่นเป็นบอร์ดเกมหรือเปล่านะเห็นว่ามีตัวเดินด้วยสรุปคือไม่ใช่เป็นโฮโลแกรมอ่า
ใช่
นี้ไขความกระจ่างขึ้นมาอีกหนึ่งเปราะแล้ว
เย่
อ่าแล้วทีนี้ค่ะเกมที่ถ้าสามคนเล่นนี้มันมันเกี่ยวกับอะไร
อ่าก็คือเจ้าตุ๊กตุนตุ๊กตาพวก art หรือก็คือพวก art toy พวกที่โผล่มาในเกมในไม่สิในตอนแรกเนี่ยปางได้มาจากตอนที่แบบว่าไปทำกิจกรรมของกลุ่มปิกนิกการ์ตูนนะคะแล้วปางก็ซึ่งนั่นก็คือกิจกรรมออกแบบ art toy ระดับตำนานปางก็เอาลงไปด้วยแล้วก็เพื่อที่จะแบบว่าให้เพื่อเป็นการประหยัดเวลาและปางก็แบบไอเดียปิ๊งขึ้นมาพอดีเลยปางก็เลยใช้ art toy พวกนี้ในการทำเป็นตัวหมากในเรื่องราวของพวกเขาทั้งสามหน่อนะคะ
อืมแล้วจำนวนอาร์ตทอยที่คุณปางทำนี่คือเท่ากับจำนวนที่ปรากฏอยู่ในตอนแรกเลยหรือเปล่าคะ
อ่าใช่ค่ะมีทั้งหมดเจ็ดตัวค่ะที่โผล่มาก็ที่แต่ว่าที่เอามาเล่นจริงๆของสามหน่อนี้ก็คือสามตัวแต่ปางออกแบบมาทั้งหมดเจ็ดตัวอืมวันหลังปางก็อยากลองทำตอนที่เกี่ยวกับอาร์ตทอยพวกนี้เหมือนกันน่าน่าสนุกดี
น่าจะได้เห็นว่าอาร์ตทอยออกมาอาละวาดอันนี้น่าจะบันเทิงอยู่นะคะ
อ่าอาร์ตทอยออกมาอาละวาดน่าสนใจจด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 
<laughs> ถือว่าแบ่งปันไอเดียกันค่ะก็น่าสนุกดีนะคะว่าในเมื่อสามหน่อแบบว่าเล่นเกมอาร์ตทอยผ่านโฮโลแกรมแล้วเราแล้วลองสมมุติว่าอาร์ตทอยโดนเล่นบ่อยๆจนอยากจะเล่นพวกเราซะเอง
หื
ก็น่าจะบันเทิงอยู่ไม่ใช่น้อยเหมาะเหมาะกับชื่อเรื่องดีวิปลาส
ม
วิปลาสทั้งทั้งคนเล่นทั้งอาร์ตทอย
<laughs> อืมนั่นสินะคะ
<laughs> โอเค ใช่ค่ะแล้วก็เข้ามาในส่วนของตอนที่สอง
ค่ะ
อ่าสงสัยค่ะว่า ทำไมความคิดของนักสาวคนนี้มันดูจนมุมจังเลยจนมุมถึงขนาด พี่ เอ ไอ ในในเรือยอชต์ถึงกับถอนหายใจ ทำไมนะทำไม
อืม อืมคือตอนแรกปางก็คิดประมาณว่าแบบก็บนเรือมันไม่มีอะไรเลยนะคะมันทำอะไรไม่ได้เลยอะไรประมาณนั้นส่วนบลูเนี่ยเอาจริงๆเป็นคนเก่งนะแต่ว่าก็ขี้เกียจอะตามเนื้อเรื่องใช่
อืมเป็นคนเก่งแต่ขี้เกียจไม่อยากทำ
ใช่จะทำอะไรก็ตามใจฉันอะไรประมาณนั้น
อ่า อืมเอาแต่ใจประมาณนึงแล้ว น้องไดอินกับไววายล่ะครับพอแบบว่ามีความสามารถหรืออะไรทักษะพอๆกับน้องบลูหรือเปล่า
ก็ไม่ได้มีความสามารถพอๆกับบลูขนาดนั้นแต่เรียกได้ว่าค่อนข้างอยู่ต่ำกว่าเลยนะคะแต่แต่ละคนก็มีความสามารถแตกต่างกันเดี๋ยวไว้ค่อยเจอกันในอนาคตนะคะแบบดูต่อไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็รู้เองค่ะว่าแต่ละตัวละครเนี่ยเขาเก่งอะไรกันบ้าง
อืมแต่เมื่อแต่ว่าตอนตอนที่ว่าทั้งสามหน่อจะเดินทางไปที่เกาะ เห็นว่าพี่เรือยอชต์ถึงกับถีบส่ง
ใช
ถีบส่งไป่เลย
<laughs> ใช
ระบบเด้งตัวอัตโนมัติใช่ไหมคะ
่ เปล่าค่ะระบบถีบอัตโนมัติค่ะ
<laughs> เอ่อระบบระบบเด้งตัวนี้อาจจะสุภาพไปหน่อยภาษาชาวบ้านก็ระบบถีบอัตโนมัติ
ใช่เอาเอาเท้าถีบเลยล่ะเอ้ยไปกันได้แล้วอยากปราบอ้า
อ่า โอ้พี่พี่พี่เรือไม่ไม่อ่อนโยนเลย
<laughs>
อ่าแล้ว ทีนี้ทั้งสามหน่อเดินทางมาพบกับน้องดอกไม้
ใช
อ่าต้องเรียกน้อง่ดอกไม้ น้องดอกไม้อยู่ๆก็พ่นน้ำได้
อืม อืม
โอ้เป็นไอเดียที่บรรเจิดมาก
<laughs>
คือตอนแรกเราเคยเห็นแต่พวกผลไม้หรือผลที่สามารถกินได้แบบว่าออกมาเป็นน้ำอย่างเงี้ยเนาะพวกที่ว่าอยู่ในการ์ตูนแฟนตาซีอะไรอย่างงี้บ่อยๆแต่รอบนี้เจอดอกไม้พ่นน้ำอันนี้คุณปลาคิดได้ยังไงคะเนี่ยว่าต้องให้น้องดอกไม้พ่นน้ำออกมาด้วย
อยู่ๆมันก็คิดขึ้นมาเองได้นะคะ
โอ้โหสั้นๆได้ใจความ
ใช่แล้ว
อยู่ๆก็คิดได้ใช่ก็ถือถือว่าเป็นไอเดียที่บรรเจิดมากเลยค่ะสำหรับน้องดอกไม้
<laughs> อืม
และทีนี้เออสามหน่อจะเอาดอกไม้กลับเข้าเรือตัวเองก็มีผู้ผู้ปกครองที่เรียกตัวเองว่าเจ้าของเกาะปรากฏตัวด้วย
ใช่ใช่จริงๆตัวละครตัวนั้นเนี่ยเป็นตัวละครที่เพื่อนของปางออกแบบขึ้นมานะคะคือตอนไปจับฉลากของขวัญวันปีใหม่ปางให้ของขวัญเป็นแบบว่าให้เพื่อนของปางเนี่ยสามารถเอาตัวละครอะไรก็ได้ลงมาสู่ในการ์ตูนของปรางนะคะเพื่อนเขาก็เลยออกแบบตัวนี้ขึ้นมา
เออ อืมถือว่า character ของเจ้าของเกาะนี้ค่อนข้างมีเอกลักษณ์มากพอๆกับน้องบลูแล้วก็น้องๆอีกสองหน่อที่เหลือเลย
อืมใช่
ใช่แต่สุดท้ายก็อ่าสามารถพาน้องดอกไม้กลับขึ้นมาที่เรือได้
ใช่
อ่าถือว่าถือว่าเป็นตอนที่โอ้แอบลุ้นเหมือนกันว่าจะได้น้องดอกไม้กลับขึ้นมาที่เรือหรือเปล่าแต่ก็ชอบน้องไดอินที่ว่าอยู่ๆต่อยเจ้าของเกาะจนน็อกไปเลย
อืม ก็มันพูดมากน่ารำคาญน่ะ
แล้วอยู่ๆก็ แห่ แบบแบบว่าต่อยเจ้าของเกาะแบบอ้าฉันโดนต่อยอ้าอายาสักพักหนึ่งมาแห่ฉันยังไม่ตายชอบมากเลยค่ะช็อตนี้
<laughs> อืมขอบคุณนะคะที่ชอบช็อตนั้น
อ่ายินดีค่ะพอดีพอดีว่าทางนี้ชอบความโบ๊ะบะโบ๊ะบะปาจิงโกะก็อยากเห็นความโบ๊ะบะอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆค่ะ
อืม ขอบคุณค่ะ คือปางค่อนข้างชอบความโบ๊ะบ้าอยู่แล้ว แต่ว่าปัญหาคือการ์ตูนเรื่องนี้ตั้งใจว่าจะเป็นแนว dark fantasy แต่ตลอดทั้งชีวิตของปางอ่านอ่านแต่การ์ตูนแนวตลกนี่สิอืมลำบากหน่อยทีนี้แต่ก็ถือว่าเป็นอุปสรรคที่น่าสนุก
ก็เป็นอะไรที่ท้าทายดีนะคะเราอาจจะลองทำเป็น dark fantasy ที่มีความโบ๊ะบะแฝงอยู่ในนั้นก็ได้
ใช่
น่าสนใจดีนะคะ
<laughs> ค่ะ
อ่าแล้วก็คุณปาสุดท้ายนี้ในเมื่อทั้งสองตอนออกอากาศไปแล้วตอนต่อไปของจันทราวิปลาสจะออกมาเป็นแนวไหนคะ
อ่าก็ต้องตามกระแสหน่อยก็อย่าง Squid Game นะคะ
อ๋อเกิดจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อสามหน่อหลุดเข้าไปใน Squid Game
ไม่ใช่แค่สามหน่อแต่ว่าจะจะเน้นที่ที่หนึ่งหน่อน้องดอกไม้นั่นเองน้องแฮมมี่
ใช่ไหมคะ อ๋อโอ้โอ้ตอนหน้าน้องดอกไม้ฉายเดี่ยว
ใช่ แต่ว่าก็ยังมีอีกสามตัวละครโผล่มานะ ก็รอลุ้นกันไปปางกำลังเขียนบทใกล้เสร็จแล้วด้วย
<laughs> ก็ถือว่า <laughs> ตอนตอนต่อไปนี่คือต้องไฟลุกกันหน่อย
ใช
ใช่
่
ทั้งทั้งเขียนทั้งวาดทั้งตัดต่อถือว่าสุดยอดค่ะสำหรับอ่าคุณปรานะคะ
อืม
ถือว่า พยายามมาก พยายามสุดๆก็
<laughs> ขอบคุณค่ะ
อยากเห็นก็อยากเห็นผลงานของจันทราวิปลาสนะคะอ่าอยู่ไปยาวๆได้เห็นความผูกพันของทั้งสามตัวละครแล้วก็ตัวละครอื่นๆที่จะมาโผล่ในเรื่องนี้ด้วยในอนาคตด้วยนะคะ
อ่าได้เลยค่ะรับรองว่ามันต้องสนุกแน่ๆ หรือไม่ก็บางตอนอาจจะแบบแป๊กๆหน่อยเพราะว่าบางอาจเหนื่อยแต่ทุกอย่างมันก็ต้องมีขึ้นมีลงแต่ปางก็จะพยายามทำให้แบบว่าดีที่สุดทุกวันตลอดเวลา
อ่า
รอชมได้เลย
อ่ารอชมได้เลยค่ะ ก็อ่าสุดท้ายขอบคุณคุณปรางเจ้าของโปรเจกต์ของจันทราวิปลาสด้วยนะคะ ขอให้งานออกมาประสบผลสำเร็จค่ะ
ขอบคุณนะคะคุณแหนมตุ้ม
ค่ะอ่าสำหรับใครนะคะที่ยังไม่ได้ชมจันทราวิปลาสนะคะ ก็อยากให้ไปติดตามกันด้วยนะคะ ตอนนี้ออกอากาศมาแล้วสองตอน ส่วนตอนหน้านั้นเรื่องราวจะเป็นยังไงก็คุณปรางได้สปอยไว้แล้ว ก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ Podcast ของเล่าเรื่องในใจก็จบลงแต่เพียงเท่านี้อ่าฝากกดติดตามกดไลค์กด subscribe ให้กับคุณปรางให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่กับเล่าเรื่องในใจในตอนหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะทุกคนบ๊ายบาย